ลุงเปิดใจ พายุปาบึกเอาบ้านไป ร่ำไห้ไร้ที่อยู่ ของลอยน้ำหาย ต้องอาศัยศาลานอน เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกา วันที่ ห้า มกราคม ที่หมู่บ้านปลายแหลม ถนนประชานุเคราะห์ ตำบลแหลมตะลุมพุก อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช นายดุกบัวนวล อายุ หกสิบ ปี ได้เปิดใจทั้งน้ำตากับข่าวสดออนไลน์ ภายหลังจากพายุปาบึกได้สงบลง แต่บ้านได้รับอิทธิพลจากพายุ ทำให้บ้านเรือนพังเสียหายอย่างหนัก ไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ นายดุกกล่าวทั้งน้ำตาว่า ตนอาศัยอยู่ในหมู่บ้านมาตั้งแต่เกิด เป็นเวลากว่า หกสิบ ปีแล้ว นี่เป็นครั้งแรกที่ตนพบเจอกับภัยพิบัติแบบนี้ ในตอนแรก ตนและภรรยาได้อพยพออกจากบ้านไปเมื่อวันที่ สาม มกราคม หลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้นำคนออก ตนก็ไปอาศัยอยู่ในศูนย์อพยพ ที่เจ้าหน้าที่ได้จัดเตรียมไว้ให้ ตอนนั้นตนฟังข่าวจากเจ้าหน้าที่ตลอด คอยภาวนาไม่ให้บ้านของตนเป็นอะไร เพราะบ้านของตนเป็นเพียงสังกะสีที่มุงไว้เท่านั้น ไม่ค่อยมีความแข็งแรงมากนัก ต่อมาเมื่อตนทราบว่าพายุปาบึกได้สงบลงแล้ว ตนก็รีบกลับมาที่บ้านทันที ในครั้งแรกที่ตนเห็นสภาพบ้านตัวเองแล้ว ตนก็น้ำตาไหลออกมาด้วยความเสียใจ สภาพบ้านของตนเสียหายหนักมาก หลังคาเกือบทั้งหมดของบ้านหลุดลอยหายไปพร้อมกับพายุ ข้าวของภายในบ้านลอยไปกับน้ำ ตนและภรรยาไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ จึงได้ไปขออาศัยที่ศาลาของคนในหมู่บ้านไปก่อน ลุงและภรรยาเป็นเพียงชาวประมงรับจ้าง รายได้ต่อเดือนไม่กี่พันบาท ไม่มีลูก เมื่อเห็นสภาพบ้านลุงพังแบบนี้ ไม่รู้จะพึ่งพาใครที่ไหน ก็ต้องต่อสู้ต่อไป ไม่ยอมแพ้ จะหางานเก็บเงินสร้างหลังคาบ้านให้แข็งแรงขึ้น ลุงไม่อยากย้ายที่อยู่ใหม่ เพราะที่นี่เป็นบ้านเกิดของลุง อย่างไรก็ตาม ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนที่เข้ามาช่วยเหลือชาวบ้านที่เดือดร้อน เห็นทุกคนเหน็ดเหนื่อย คอยอำนวยความสะดวกให้พวกเรา ลุงไม่มีของอะไรจะมอบให้ นอกจากขอบคุณจากใจ นายดุกได้กล่าวทิ้งท้าย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ